คันนี้กำลังยกหัวครับพี่น้อง <coughs> โอ้วันนี้ไม่ค่อยสบายนะ สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องรถดั้มซิ่งดินด่วนครับอู้
คนทำไหม
อู้ดูใด
เซ็ตระบบครับพี่ อ๋อ นี่คนเซ็ตระบบถามมีอะไรถาม
อ๋อยกคู่เหรอ
คู่เลย
ฮะ
คู่เลยเอาคู่มันดีมันไม่บิดนะ
เหรอ อู้นี่ยกคู่เลยครับ
เอามั่งไหม
โอ้ยแค่ข้างเดียวก็ไม่มีตังค์จะใส่แล้ว
โอ้โห เพิ่มโบไฟฟ้า
โบใหญ่ไหมพี่ ใหญ่ไหมไหนโบ
2 ล้าน
อันนี้ใช่ไหมอันหน้าใช่ไหมโบ
อยู่หน้ารถ
ฮะ
แกทำหมดไป2 ล้าน
เอ๊ะ ดูครับ มันแบบ ยัดอะไรไปก็ยัดไปเลยดีดูอะโอ้โห อันนี้คอนใช่ไหม ดูได้กี่ลูกพี่
อันนี้มันใส่แล้ว
เนี่ยดูไดชาร์จเนี่ย
1 2 3 4
ฝั่งนั้นมีไหม
นี่
1 2 3
6 ตัวถ้างั้นอ่ะฝั่งนั้นมี3ฝั่งนี้ก็มี3
ลูก
ไดชาร์จ10 ลูก
10 ลูกก็10 แบต
นั่นแหละครับ
รอบเครื่องเฉพาะ
ข้างล่างไง
โอ้ข้างล่างอีกเว้ยเต็มเลย
โอ้ อยู่ข้างล่างอีกนู่น โอ้เขาก็ยัดไปได้เนาะ
นี่มันไดของยี่ห้ออะไร
ไดรถไถหรือเปล่าพี่
ไม่ใช่
พี่แกเอาสายพานไปไว้ยังไงวะเนี่ย
นี่ไดรถอะไรครับ
ตอนนี้นะครับเรามาดูในเรื่องราวของระบบไดชาร์จนะครับ ตัวนี้เป็นได 140 แอมป์นะครับ
ได
จำนวน
140 แอมป์
10 ลูกนะครับกับระบบไฟคันนี้นะครับ กับ sub 10บรรยายแล้ว 12 นิ้วนะครับ ทั้งหมดในคันรถนี้ด้านหน้า 8 ดอกนะครับ แล้วก็ด้านหลัง
อันนี้คนทำหรือเปล่า
ทั้งหมดอีก 10 ดอกครับผม
น่าจะเป็นคนทำครับ
เฮ้ยพี่
เซ็ตระบบ
เห็นสายยิงน็อตเข้าเครื่องไหมมีไหม น็อตเขายิงโชว์หรือว่ายิงเข้าเครื่อง
เขายิงโชว์
นี่น้องเอ็มตีระเบิดยิงเข้าเครื่องดิ นู่นน่ะ
ต้องใส่แมสตลอดอ่ะงานนี้
ไดชาร์จไดชาร์จ
อู้10 ลูกเลย
นี่ครับผม
ตัวยิงหัว
ยิงตรงไหนพี่
รอบเครื่องเลยครับ10 ลูก
ไม่ได้ยิงเข้าเครื่อง
ระบบได
ตัวนี้เครื่อง3ยี่เหรอ3ยี่เหรอเครื่อง27อ่ะไม่รู้เลย
นี่นะครับตรงนี้นะครับอันนี้คือระบบไฟนะครับผม โอเคครับ
งานเบียร์ดูมาแล้วของแต่งมาแล้ว รถของแต่งมาแล้ว โอ้โห เครื่องขึ้นนี่รู้เรื่องเลยนะไฟติดทุกตัวเลยนะ
เฮ้ย ลงแล้ว เอาเขาลงยังไงนี่ อยู่ดีลงเฉยเลย เอ้า เขากดลงตรงไหนนี่
นู่นหน้ารถพี่
ฮะ
รีโมทเนี่ย
อ๋อรีโมท
ใช่เป็นรีโมท
กดรีโมทเลยเหรอ
กดรีโมท รีโมทในมือพี่แก นั่นแหละ
ยังได้คง ไม่ได้ฉีดน็อตนี้เขาจะเอาน็อตลงมาโชว์
มาแล้วครับผม
เอาเดี๋ยวเขาจะโชว์อะไรให้ดู
ในตัดนะครับผม วันนี้นะครับเรามาอยู่กับงานพี่ใหญ่ขอโชว์นะครับกับศูนย์อีซูซุ สาขา กำแพงแสนนะครับตรงนี้นะครับ
โอ้โหนึกตั้งนาน
ขอโชว์ครั้งที่2นะครับ อันนี้ก็ เราจะมาพาชมนะครับรถคันนี้นะครับ จากทีมงานลูกพะล่วงนะครับนครปฐมบางเลนนะครับผม คันนี้เป็นระบบ
ผมขอถ่ายเบื้องหลังแล้วกันนะ
รอบคันนะครับผมเรามาดูรายละเอียด detail กันก่อนนะครับในด้านหน้าส่วนนี้นะครับผมที่เราเห็นกันเลยนะครับมี8นิ้วนี่นะครับด้านหน้า8นิ้วผ้าม่วงนะครับตัวจี๊ดเลยนะครับตัวนี้นะครับ16ดอกนะครับเรียงรายด้านหน้านะครับ พร้อมด้วยแหลมอลูมิเนียมนะครับผม นี่ครับ เพิ่มเสียงใสกังวานนะครับดังๆเอ็กเรย์นะครับผมอีก4หัวนะครับผม ตรงกลางครับผม driver คำร้องครับนี่แค่กันชนหน้านะครับ สุดนะครับ ยังไม่จบนะครับตรงหัวนะครับ นี่ครับผม8นิ้วอีก6ดอก1 2 3 4 5 7 8ดอกนะครับผมเต็มกันเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านในนะครับว่าจะเซอร์ไพรส์ขนาดไหนนะครับ
ยิงแล้วออกอยู่พี่กดไม้ครับ
นี่หัวในตัด
ออกครับออก
สุดจริงนะครับ
ต้องขัดบังฝุ่นหน้าหน่อยให้มันเงา
มีใบเสียทองนะครับ
เอานี่ มาแล้วครับเสียดุล เอาคันนี้มาด้วยครับ ดูเสียงกลางเขา ดอกอะไรทำไมมันนูนๆออกมาครับดู
ไม่ใช่ไม่ใช่คันนี้ไม่ใช่อันนี้คันใหม่ป้ายแดง ทำยังติ๊กเกอร์
เพื่อนขายติ๊กเกอร์เหรอ
ไม่ได้ขายแจกติ๊กเกอร์
ไปดูฝั่งนู้นกันครับ
ผมอ่ะฮะ เราไม่มีติ๊กล้อเราก็มี
อันนี้แต่งมาโชว์เฉยๆครับไม่ได้วิ่งงานนะครับ แต่รถวิ่งงานมาโชว์ก็มีครับ ตัวนี้ไม่ได้แปลงหน้าครับ อุ้ยสีสวยมากเลย อู้นี่ชอบเลยสีนี้ สวยจัดครับ อู้ไหน ZT ไม่บอกเลยอูไหน ผมก็พูดไม่เก่งเหมือนเขานะครับเขาก็อาจจะพูดเก่งครับ ผมก็ให้ดูเฉยๆครับพูดไม่เก่ง อันนี้เขาเรียกสีอะไรพี่
ไม่รู้ครับ เดินมาชมรถเขาเหมือนกัน
เดินมาชมรถเขา น้ำเงินมุกชมพู มันต้องมีแบบพิตตี้มาเดินนำ มันถึงจะน่าดู งานนี้ก็มีของกินให้นะครับ เหมือนเอารถมาโชว์ เหมือนรถเอาอีซูซุมาโชว์เฉยๆ ไม่มีอะไรครับ GXZ 360 อันนี้ก็เดิมๆครับ กระจังเดิม FTR เรียกหัวปี๊บครับตัวนี้ FVM 300 ครับ สองเพลาครับ ตัวนี้ FTR เพลาเดียวนะครับ GXZ ก็จะเป็นหัวลาก มันมีรหัสของมัน FXZ ก็จะเป็น10ล้อลากหัว
Through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays.
MQR 175
And
หายากครับรุ่นนี้ หาดูยากนะ 175 ส่วนใหญ่ก็จะเจอ 150 190 210 ไอ้175หาดูยากนะ ฝั่งนี้ก็ไม่ธรรมดามีแต่รถสวยๆหล่อๆครับ นี่ ทีเด็ดทีเด็ดโอ้คันนี้ครับพี่ร็อก สายยุ่นครับ โอ้ แต่งแค่นี้ก็สวยแล้วไหม จิ้งจกยังร้องอ่ะ โอ้ดูครับ โอ้แม็กยังสวยไหม
Along the way,
โอ้
melodies we haven't played.
กองเลครับ
No, I don't want no rest. Echoing around these walls, fighting to create a song.
ล่องก่อนล่อง โอ้
I don't wanna miss a beat.
สวย เอ้านี่รถใครมาจอดตรงนี้
And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays.
รถตบแตบนี่เอง แจ๋วเลยเนี่ย
And on
มันเป็นสะท้อนแสงครับเวลารถวิ่งตามมันจะ
we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go.
สวยครับ บังโคลนครับ ดูล้อหลังครับ
And we'll grow in
เงินถึงแต่งได้แน่นอนครับ
fueled by them to see the horizon, turn us to thousands.
เงินไม่ถึงก็แต่งไปเรื่อยๆ ครับ
And we'll grow in number, fueled by them to see the horizon,
เนี่ยอันเนี้ยผมเคยเห็น เขาเอาสว่านนะ แล้วก็ทำหมุนไป เรื่อยๆเอาสว่านหมุนไปเรื่อยๆหมุนไปเรื่อยๆมันจะเป็นอย่างนี้เลย
turn us to thousands. And on and on we'll go,
ช่วยกันหน่อยป่ะ
through the wastelands, through the highways,
เดินชนรถเขา
till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go,
เก่านอกครับ
through the wastelands, through the highways,
น่าจะหลักหมื่นนะครับตัวนี้
and
หมื่นอัพแน่นอนครับสภาพนี้ กันชนก็เจ็ตครับ ใช่เปล่า เจ็ต โอ้มีสปอตไลท์ด้านล่างด้วยครับ นี่ใส่กระจกแค่นี้ก็สวยแล้วครับ โอ้เดโกะตัวนี้ โอ้ หมวกก็ของนอกครับ อันนี้ของนอกเยอะมาก ผมว่าไม่ต่ำกว่า กระจกคู่นี้ไม่ต่ำกว่า 15,000 หรืออาจจะแพงกว่านั้นนะครับ โอ้ น่าจะเป็น175นะตัวนี้ น่าจะเป็นเครื่อง175ดูภายในได้หรือเปล่า นัดฟลาเวอร์ระยอง โอ้ โอ้เบาะ เลคาโดใช่ไหม เลคาโร่ ซื้อเบาะแบบนี้ใส่ อ๋อประตูตกนิดนึงครับ ก็ดูรถสวยเนาะพี่ดูวะนี่ดูซุ้มเขาแบบเลดเลยอ่ะพี่
เป็นรถเล็กแต่ว่าทำบันไดขึ้นสองชั้นนะพี่นะ ถือว่าหล่อเลยนะ
ซื้อมันติดได้
ของเรามันใส่ไม่ได้ดิเวลาจม
โอ้เวลารถเรารถล่องมันใส่ได้รถดินใส่ไม่ได้แล้ว
หักหมดอ่ะ ของเราหักหมดเลยนะพี่นะถ้าจม
ใช่หมวกลู่ลม
ดูของเขาดู
หมวกเต็มครับ
ช่วงล่าง
ลู่ลมเต็ม
ตัวนี้ใส่ลู่ลมนะติดลู่ลมส่วนมากรถเจอต้องทำกระจกก็จะมีลู่ลมโอ้มีกระเช้าด้วย
สวยสวย
โอ้
เอาละครับคลิปนี้ก็ปิดท้ายกับที่ร็อกนะครับ เดี๋ยวดูคันอื่นต่อ บ๊ายบายครับ
เอานะรถเป็นรถ